中継白帝拳。
天差残月。
เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม D-ROYSER นะฮะ แล้วเราก็อยู่กับเกม bleach brave souls เช่นเคย วันนี้วันที่ สาม พฤษภาคมนะฮะ มีกาชากาชาหนึ่งอ่า เป็นกาชาของกริมจอ อุล แล้วก็อิจิโกะ สามตัวอยู่หน้าตู้นะฮะ มาวันที่ สาม เดือน ห้า ถึงวันที่ สิบเอ็ด เดือน ห้า หน้าตู้ตัวนี้ก็ดูดี ดูดีนะ ดูดีมากเลย กริมจอแรงนะฮะ แรงมากๆ อุลก็แรงมากๆ ในตู้ก็จะมีอยู่หลายตัวด้วยกัน แล้วก็รู้สึกทุกตัวจะเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะมีประโยชน์นะฮะ เดี๋ยวเราจะมาพูดในตัวในตู้กัน แต่ผมก่อนอื่นผมขอพูดเกี่ยวกับ step ก่อน ทั้งหมดมี สามสิบเอ็ด step นะฮะ อ่า ส่วน rate การออกนั้น กับเพชรนั้น เอ่อ เพชรเหมือนจะดีนะ แต่ว่า rate อ่า อันดับแรกๆค่อนข้างที่จะน้อยครับ หนึ่ง สอง สาม นะครับ ใช้เพชร ห้าสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ สองร้อย แต่ว่า rate ของเขามันแค่ สามเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ สี่เปอร์เซ็นต์ นะฮะ ซึ่งมัน น้อยไปเนาะ ซึ่ง rate กาชาปกติอ่ะ มันจะอยู่ที่ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าพอขึ้นเลเวล สี่ ห้า นะฮะ จะเป็น rate ที่ค่อนข้างดีนี่ก็คือ rate หกเปอร์เซ็นต์ และ แปดเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเลเวล หนึ่ง สอง เราจะเสี่ยงหน่อย สาม จะไม่เท่าไหร่ นะฮะ แล้วก็เรียงลำดับกันไป หก เจ็ด สิบเอ็ด สิบสอง อะไรประมาณนี้นะฮะ แต่ว่าเขาก็จะมีอ่าของแถมมาในนี้ นะ ในเลเวลหนึ่งนะฮะ เลเวลหนึ่งเราจะได้อ่าจิตเสริมพลัง สาม ดาว หรือว่าไอ้ที่เราเอาไว้อัพไอ้เนี่ย อัพไอ้อะไรวะ อัพ อัพเครื่องประดับอ่ะ อ่า นะฮะ เลเวลสองเราจะได้พู่กันนะฮะ เลเวลสามเราจะได้โฮเคคุ เลเวลสี่เราก็จะได้โฮเคคุเหมือนกัน แต่เป็นโฮเคคุแบบ สมบูรณ์ อ่า เลเวลห้าการันตีห้าดาวหนึ่งตัว นี่ครับ ดูเป็นบรรทัดพร้อมกันนะ ผมก็ไม่รู้จะอธิบายไง เลเวลห้าการันตีห้าดาวหนึ่งตัว แล้วก็เทียนคืนชีพ เทียนคืนชีพคือเวลาเราตายอ่ะ ปุ๊บ มันจะเอาไว้ชุบชีวิตเราตามด่านต่างๆนะฮะ แต่บางคนอาจจะไม่ได้ใช้หรอก อย่างเช่นร่วมต่อสู้นะ ตายแล้วตายเลยไม่มีคนกดฟื้นเลยอันนั้นนะฮะ เจอประจำ แล้วก็เลเวลสามสิบเอ็ดนะฮะ เฉพาะสามสิบเอ็ดจะได้เทียนไขคืนชีพหนึ่งอันนะฮะ แต่ไม่มีการันตีนะ จริงๆเกมเนี้ยผมอยากให้มันมีหนึ่งอย่างคือเลเวล อ่า อ่า อะไรวะ step สุดท้ายอ่ะ step สุดท้ายอ่ะ อยากให้มันการันตีนะ แต่เมื่อกี้ผมพูดเลเวลทั้งคลิปเลยนี่หว่า จริงๆต้องต้องพูดคำว่า step นะ โอเค step ห้าแล้วก็ step ค่อนข้างเยอะเลยนะ ใน ตู้นี้อ่ะมันตั้งสามสิบเอ็ดเลยนะฮะ เอาเรื่องอยู่พอสมควร หน้าตู้ดี ตู้ก็ไม่ได้แบบใหม่อะไรนะ แต่ว่าคือยังแรงอยู่นะ ผมจะสรุปแบบ คร่าวๆให้ฟังนะ กิมจอเก่งครับ อุนเก่งครับ อิจิโกะเก่งครับ อุโนะนะกลางๆมีประโยชน์ครับ ลูเคียก็กลางๆครับ อ่า ลูเคียนี่อีกก็กลางๆครับ ลูรุกะเริ่มจะแย่แล้วฮะ ป้าก็เริ่มจะแย่ครับ ตัวสุดท้ายก็เริ่มจะแย่เหมือนกัน ก็สามตัวสุดท้ายก็ถือว่าไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่นะ แต่ตัวบนถือว่าดีหมดเลย ดีมากๆ แบบดีจริงๆเลยสองตัวแรกครับ อิจิโกะรองลงมาหน่อยนึง ประมาณนั้น แล้วเขาก็อ่า มีอธิบายหมดนะฮะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาไม่มีทดลองเล่นแล้ว ก็เลยแบบ ไม่สามารถทดลองเล่นให้ดูได้ เดี๋ยวจะจะอ่าอ่านไปทีละตัวแบบสรุป คร่าวๆเลยว่าตัวไหนไม่ดียังไง ตัวนี้นะฮะ กิมจอฮะ กิมจอเป็นสาย เอส พี ตีใกล้นะ แรงถึง แปดร้อยสี่สิบเจ็ด เลยสังหารอรันคา ลิงก์ธรรมดาไม่มีอะไรฮะ passive เมื่อศัตรูติดอ่อนแรงความเสียหายทั้งหมดบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ฮะ อืม กิมจอก็จะเป็นตัว drop น้ำหอมใหญ่ แล้วก็น้ำหอมเล็กนะฮะ สำหรับกิมจอนะ อุน อุนจะเป็นตัวตีกิวเอสปาด้าระยะไกลฮะ อ่า เมื่อติดลูกกินบวก ยี่สิบ ด้วย คือเขาจะแรงขึ้นเมื่อตีกิวเอสปาด้านะฮะ สังหารแบบกิวบวก ห้าสิบ นะฮะ แล้วก็บวก สามสิบ แล้วก็ มีพลังโจมตีบวก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อศัตรูติดสถานะด้วยนะฮะ สำหรับอุนตัวนี้ก็ถือว่าแรงเลย แรงแบบสุดๆ แรงเวอร์วังอลังการ ต่อไปเป็นอิจิโกะอายาคาชิ ตัวนี้สังหารฮอนโลฮะ แล้วก็มีบล็อกการหลบ เอ่อ อะไรวะ หลบหลีกเสียหายจากฮอนโล ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ติดแข็ง ก็คือฮอนโลโจมตีเราโดนบ้างไม่โดนบ้างนะฮะ สำหรับอิจิโกะตัวนี้ฮิตแรงบวกสองเลยนะ ค่อนข้างที่จะแรงอยู่ ฮอนโลติดสถานะได้ง่าย แล้วก็มีโจมตีทะลุกาดไม่สนกติกาของถ้าโจมตีสีน้ำเงินนะฮะ โจมตีระยะไกลไม่สนกติกานะฮะ สำหรับอิจิโกะ อุโนฮานะตัวนี้ตัว drop น้ำหอมเล็กสีแดงนะฮะ แล้วก็เป็นตัวที่มีบล็อกการหลบหลีกของยมทูตด้วย ไม่ติดเหน็บชานะฮะ มีบล็อกการหลบหลีกก็ถือว่าดีนะ เอาไว้แบบ ฟาร์มคัมภีร์ต่างๆ ต่อไปเป็นลูเคียฮะ ลูเคียตัวนี้สังหารยมทูต ลิงก์ดีครับ ลด cool time สิบสี่ ไม่ติดไฟไม่ติดพิษ อืม ไม่ติดไฟไม่ติดฟิต ก็ค่อนข้างที่จะโอเคอยู่ ตีกิวน่าจะพอได้แต่ว่าน่าจะไม่ค่อยไหวนะ เพราะว่ามีตัวอื่นๆที่แรงกว่านี้ละ แต่เอาไปลิงก์ถือว่าดี เพราะว่าลิงก์ลด cool time สิบสี่ เลย สรุปแบบคร่าวๆพอนะ ต่อไปเป็น อ่า ลูเคียม่วง ตัวนี้ ดอกหยาดน้ำ สีส้ม บอกห้าฮะ มีตายเกิดของลิงก์นะ ลิงก์เป็นตายเกิดคือตายเกิดประจำสีม่วง ถ้าใครได้มาเอาไปลิงก์ฮะ เพราะว่าตายเกิดนี่จำเป็นมากๆ ใส่ raid boss ใส่ร่วมต่อสู้นะฮะ จำหน้าเขาไว้ นี่ อ่ะ ต่อไปก็จะเป็นริลูกะแดง ตัวนี้ drop หยาดน้ำ เอ้ย ไม่ใช่หยาดน้ำ น้ำหอม drop น้ำหอมเล็กบวกห้าเหมือนกัน น้ำหอมเล็กสีเขียวบวกห้านะฮะ สำหรับริลูกะ ซ่าสองเป็น vortex รอบตัวแบบไม่ติดตามนะ เล่นง่ายแบบท่าสอง แต่ว่าข้อเสียของเขาคือการพุ่งเข้าไปโจมตีศัตรู มันระยะมันประชิดไปแล้ว damage ของเขามันไม่แรงพอที่จะทำร้ายศัตรูได้ให้ตายในทันทีอ่ะ เข้าใจไหมมันก็เลยไม่โหดเท่าไหร่ เพราะว่าเขามีฮิตบวกหนึ่งกับปกติ ยี่สิบ แค่นั้นเองนะ แล้วก็ เอ ที เค เนี่ยทำให้เขาไม่ค่อยจะแรงสักเท่าไหร่นะ ต่อไปเป็นป้าอุโนฮานะครับ ตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะพอทูถ่ายได้ ไม่ได้แรงสักเท่าไหร่นะฮะ ปัจจุบันน่าจะไม่ได้เล่นแล้วเลยนะฮะ อาจจะมีใช้ลงหอคอยบ้างปะปลายเล็กน้อยฮะ น่าจะไม่ได้ใช้บ่อยแล้ว ต่อไปก็เป็นตัวสุดท้าย นั่นก็คือรอรี่ ตัวนี้เป็นอารันคาสังหารไร้สังกัดครับ อันนี้หอคอยใช้แน่นอนครับ หอคอยต้องการเลยแหละฮะ ลดความเสียหายไร้สังกัด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โห ability เก่าที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะ ก็น่าจะไม่ได้ใช้อะไรนอกจากหอคอยแล้วสำหรับตัวนี้ เพราะตัวใหม่ๆสมัยนี้ก็นำมาใช้หมดนะฮะ ตู้นี้เลยรวมๆเลยก็นั่นนะฮะ กิมจออุน แล้วก็อิจิโกะ พอดูได้ สองตัวแรกคือดูดี ตัวร่วมตู้คือพอดูได้ฮะ ใช้คำว่าพอเล่นได้ สามตัวหลังคือแบบออกแนวแทบจะไม่ได้ใช้ ยิ่งลิลูกะ ถึงจะ drop น้ำหอมก็จริง แต่ว่า skill การเล่นมันค่อนข้างที่จะไม่โอเคเลยฮะ ถ้าเทียบกับตัวใหม่ๆด้วยกันนะ ตัวใหม่ๆด้วยกันก็เคนเซอย่างเงี้ย drop ดีกว่าเยอะเลย เล่นดีกว่าเยอะเลย เป็นตัวตีใกล้แต่เคนเซเป็นสาย เอส พี ฮะ แล้วก็เคนเซค่อนข้างที่จะแรง โอเค คลิปนี้ก็ สำหรับตู้นี้ก็น่าเปิดอยู่แล้วแต่ฮะ ไงคลิปนี้ก็ต้องฝากครับไว้เท่านี้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะแล้วเดี๋ยวยังไงก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ